ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยปตทสานพลังใจ We Fight Together บัวหลวง M Banking ไม่ต้องออกจากบ้านโอนเติมจ่ายง่ายๆ โหลดแล้วสมัครใช้ได้เลยจากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันจันทร์ที่ หนึ่ง มิถุนายนค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะคะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิพย์รดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาตามติดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนหรือแม้กระทั่งความขัดแย้งในประเทศสหรัฐเองนะคะรวมไปถึงหน้าใหม่ของธุรกิจด้านการบินและอวกาศเชิงพาณิชย์นะคะที่สหรัฐอเมริกาเขาประสบความสำเร็จในการที่จะส่งจรวดนะคะไปเยือน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ เอส เอส หรือว่าสถานีอวกาศเป็นครั้งแรกในรอบเก้าปีด้วยค่ะ
อ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ
อืม
มาติดตามตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ทั่วโลกกันสักนิดนึงค่ะ ต้องบอกว่ารัสเซียนะถึงแม้ว่าจะอยู่เป็นอันดับที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อของเขาขึ้นมาเป็นหลักพันกันเลยนะค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็แรงทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ส่วนสหรัฐนะคะยังคงอยู่อันดับหนึ่งค่ะ โดยผู้ติดเชื้อของสหรัฐในวันนี้นะคะมีทั้งสิ้น หนึ่งจุดแปดสาม ล้านคนค่ะ คือทั่วโลกตอนนี้มีผู้ติดเชื้อกันไป หกจุดสองแปด ล้านคนกันแล้วค่ะ บราซิลนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ขออภัยค่ะบราซิล ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คน ส่วนรัสเซียนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน รัสเซียวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา เก้าพันสามสิบห้า คนค่ะ แล้วก็เสียชีวิตกันนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนค่ะ ส่วนสเปนนะคะก็มียอดผู้ติดเชื้อ สองจุดแปดหก แสนคน สหราชอาณาจักรค่ะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่ แสนคน สเปนกับสหราชอาณาจักรตัวเลขผู้ติดเชื้อกับผู้เสียชีวิตยังคงที่อยู่
ค่ะนะคะก็เป็นสถานการณ์เรื่องของโควิดนะคะที่กำลังรอวัคซีนเพื่อที่จะมารักษานะคะแล้วก็เยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจทั่วโลกด้วยอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือความขัดแย้งหรือว่าการประท้วงนะคะที่รุนแรงที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะถึงขนาดว่าวันนี้เนี่ยสักเวลาใกล้ๆเที่ยงของบ้านเรานะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่ทำเนียบขาวต้องกันตัวประธานาธิบดีเขาเรียกว่าหลุมหลบภัยเลยนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการชุมนุมประท้วงที่เกิดขึ้นค่ะโดยมีการรายงานข่าวนะคะบอกว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะต้องนำตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้าหลุมหลบภัยหรือว่าบังเกอร์แบงค์นะคะบังเกอร์บอยนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการชุมนุมหรือว่าผู้ประท้วงที่เข้าประชิดทำเนียบขาวซึ่งประเด็นดังกล่าวตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กับสื่อทั่วโลกแล้วค่ะไม่เว้นแม้กระทั่งสื่อจีนนะคะซึ่งก็มีการคาดการณ์ไปต่างๆนานาว่าหลังจากที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะแบบนี้ทั้งการชุมนุมประท้วงในสหรัฐเปรียบเทียบกับการชุมนุมประท้วงในฮ่องกงนะคะเห็นทีว่าจีนคราวนี้อาจจะมีการเปิดศึกแล้วค่ะอาจจะยกเลิกการนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐอเมริกาได้นะคะประเด็นดังกล่าวค่ะเป็นวิธีวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่นายเจ้าหลี่เจี้ยนโฆษกกระทรวงต่างประเทศนะคะได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าพฤติกรรมที่บ่อนทำลายผลประโยชน์ของจีนนั้นจะต้องได้รับการตอบโต้ถือเป็นคำกล่าวที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริการะบุว่ารัฐบาลสหรัฐจะเริ่มกระบวนการยกเลิกสถานะพิเศษของฮ่องกงเพื่อตอบโต้การตัดสินใจที่จีนบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงซึ่งทำให้สื่อต่างประเทศของจีนนั้นประเมินนะคะว่าจีนกำลังเตรียมออกมาตรการเพื่อตอบโต้หนึ่งในนั้นอาจรวมถึงการระงับการนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐท่ามความตึงเครียดท่ามกลางความตึงเครียดทางการเมืองของทั้งสองประเทศนะคะในขณะเดียวกัน
อืม ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
ด้านทางด้านของหัวซุนอิงโฆษกหญิงของกระทรวงต่างประเทศจีนก็ออกมาเหน็บแนมสหรัฐอเมริกาค่ะด้วยการรีทวิตข้อความของนางมอร์แกนออตากัสโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐซึ่งเคยเรียกร้องให้ประชาชนต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ปฏิบัติต่อชาวฮ่องกงนะคะโดยเป็นการรีทวิตข้อความที่บอกว่า I can't breathe ซึ่งเป็นคำพูดสุดท้ายของนายฟลอยด์ที่เสียชีวิตหลังจากที่ตำรวจคนหนึ่งกดหัวเข่าบนคอของเขาระหว่างการจับกุมนะคะซึ่งขณะนี้ มีการโพสต์ภาพวิดีโอลิงก์เหตุการณ์ความรุนแรงในสหรัฐอเมริกาลงบนทวิตเตอร์ด้วยพร้อมกับกล่าวค่ะว่า Truck and Hero Hypocrisy นะคะซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมสองมาตรฐานที่มีการประณามผู้ประท้วงในมินนิโซตาว่าอันธพาลแต่กลับยกย่องผู้ประท้วงในฮ่องกงว่าเป็นฮีโร่ค่ะ
อืม ค่ะ เรื่องนี้ลุกลามใหญ่โตเลยนะทางจีนก็บอกว่าปัญหาการเหยียดเชื้อชาติในสหรัฐเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นอาการป่วยทางสังคมแล้ววันนี้เราจะเห็นว่าภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยออกมาสกัดกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ก็มีข่าวออกมาบอกอีกนะคะว่าตำรวจบางนายเนี่ยปฏิบัติหน้าที่กันแล้ววางปืนลงไปอยู่เข้าข้างผู้ชุมนุมกันด้วยดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหญ่กันแล้วนะคะเพราะว่าแต่ละเมืองเนี่ยมีกลุ่มผู้ชุมนุมออกมาด้วยติดตามกันแหละค่ะคุณโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้อาจจะเหนื่อยสักนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
มาดูกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะในเรื่องของสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าหลายๆประเทศผ่อนคลายการล็อกดาวน์แล้วสถานการณ์ดีขึ้นล่าสุดญี่ปุ่นก็บอกว่าเตรียมที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันได้แล้วแต่ว่ามีข้อแม้ค่ะว่าต้องเดินทางมาจากสี่ประเทศนี้เท่านั้นค่ะซึ่งประเทศไทยของเรานะคะก็ถือว่าจะเป็นหนึ่งประเทศที่จะเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันได้แล้วล่ะค่ะหลังจากที่ญี่ปุ่นออกมาบอกว่าหลังจากนี้เตรียมที่จะเปิดการท่องเที่ยวนะคะให้นักท่องเที่ยวต่างๆเดินทางเข้ามาได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องทำตามกฎกติกาที่เขาตั้งกันไว้ด้วยโดยทางด้านของหนังสือพิมพ์โยมิอุริของญี่ปุ่นนะคะมีการรายงานโดยอ้างอิงข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ของภาครัฐค่ะญี่ปุ่นกำลังพิจารณาคลายข้อจำกัดให้ประชาชนจากสี่ชาติซึ่งก็ประกอบไปด้วยประเทศไทยเวียดนามออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เดินทางมายังญี่ปุ่นได้หลังจากที่การแพร่ระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า ลดลงต่ำอย่างมากค่ะ แล้วก็จะผ่อนคลายข้อจำกัดดังกล่าวนะคะ ซึ่งก็น่าจะเริ่มต้นช่วงฤดูร้อนในปีนี้สำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาจากสี่ชาตินะคะ จะต้องแสดงใบรับรองผลการทดสอบหาเชื้อโควิด สิบเก้า ว่าเป็นลบก่อนออกจากประเทศต้นทางค่ะ และจะต้องทดสอบหาเชื้ออีกครั้งเมื่อมาถึงญี่ปุ่นด้วย ขณะที่ล่าสุดนะคะ ฟอบมีการรายงานกรมการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นหรือว่า เจ ที เอ ได้เตรียมแผนการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวด้วยการสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้กับพลเมืองญี่ปุ่นสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ ซึ่งตามเอกสารงบประมาณของกระทรวงเศรษฐกิจญี่ปุ่น เขามีการระบุข้อเสนอนะคะ ว่าจะมีการแจกบัตรกำนัลท่องเที่ยวสำหรับโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารต่างๆ เพื่อเป็นส่วนลดให้กับนักท่องเที่ยวสูงสุด สองหมื่น เยนต่อคน ต่อการเข้าพักหรือว่าการใช้บริการหนึ่งครั้ง แต่มาตรการตรงนี้นะคะยังต้องอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของรัฐบาลก่อน และอาจจะมีการขยายความคุ้มครองมาตรการเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มเติมกันอีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะที่มีความพยายามที่จะเดินทางระหว่างการจีนกับรัสเซียก็ขอไปที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะแต่ว่าทั้งสองประเทศนั้นยังมีการแพร่ระบาดในระยะที่หรือว่าอยู่ในขั้นที่ญี่ปุ่นยังคงกังวลอยู่ก็เลยยังรอดูอยู่นะคะว่าจะเป็นอย่างไรในขณะเดียวกันพอมองถึงเรื่องของการเดินทางข้ามระหว่างประเทศแล้วมาดูการเดินทางเรียกว่าออกนอกโลกไปบ้างดีกว่านะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นะคะเป็นระยะทางที่เหนือจากพื้นโลก สี่ร้อย กิโลเมตรละค่ะโดยทางด้านของ นาซา นะคะได้ร่วมกับ SpaceX ในการส่งนะคะจรวดขึ้นไปโคจรบนสถานบินเขาเรียกว่า ไอ เอส เอส นะคะหรือว่าเป็นสถานอวกาศนะคะนอกโลกนะคะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จทำให้นักลงทุนนั้นต่างกันมองว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีผลต่อราคาหุ้นของ Tesla อย่างไรบ้างนะคะ NASA และ SpaceX ค่ะประสบความสำเร็จในการส่งนักบินอวกาศชาวอเมริกันสองคนก็คือดักลาสเฮอร์รี่และโรเบิร์ตเบนเคนนะคะสู่สถานีอวกาศนานาชาติจากฐานปล่อยจรวดศูนย์อวกาศเคนเนดีรัฐฟลอริดาสำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบเก้าปีค่ะและเป็นครั้งแรกที่เดินทางด้วยยานอวกาศที่ผลิตโดยภาคเอกชนด้วยจรวด Falcon เก้า นะคะซึ่งส่งแคปซูลโดยสารที่ชื่อว่า Crew Dragon Demo ทู ของ SpaceX นอกจากความสำเร็จที่เป็นที่ติดตามกันแล้วเนี่ยนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่คนติดตามแล้วก็มีคนตาดีแอบเห็นก็คือว่ามีตุ๊กตาไดโนเสาร์ที่นั่งข้างพี่นักบินด้วยเรียกว่า tie-in กันไปเลยนะคะพร้อมคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะตุ๊กตาตัวดังกล่าวเนี่ยคือสินค้าที่ระลึกของ
อืม ค่ะ
SpaceX นะคะที่มีชื่อเป็นทางการว่า Demo ทู Dinosaur Plush Toy นะคะขายผ่านหน้าเว็บของ SpaceX ในราคา ยี่สิบห้า ดอลลาร์ซึ่งตอนนี้บอกว่าขายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่หน้าตาแบบนี้น่ารักมากแล้วก็ขายในเว็บไซต์
อืม น่ารักเชียว <laughs> ค่ะ
Walmart ก็หมดแล้วนะคะโด่งดังเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนอกเหนือจากนี้ จากการติดตามภารกิจดังกล่าวเนี่ยนะคะ นักลงทุนก่อนหน้านี้ก็ไปเทียบเคียงแล้วค่ะว่าเขาอยากจะลงทุนใน SpaceX เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มีหุ้นที่เทียบเคียงกันได้นะคะ ก็เลยไปติดตามความสัมพันธ์ระหว่างหุ้นของ SpaceX
อืม
กับทางด้านของ Tesla ซึ่งตอนนี้ SpaceX ยังไม่ได้
ค่ะ
ไอ พี โอ นะคะ ราคาหุ้นของ Tesla อันนี้เป็นหุ้นของ Virgin นะคะ เดี๋ยวดู Tesla เนี่ยราคาเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าทางด้านของผู้จัดการกองทุน Hedge Fund อย่าง Stanfield Capital ระบุบอกว่ามันยากนะที่จะไปเปรียบเทียบเคียงกัน เพราะว่ามันเป็นคนละธุรกิจกัน แต่ขณะเดียวกันค่ะทางด้านของ Tigress Financial Partner นะคะจากผู้ที่ดูแลนะคะก็คือ Ivan Frison นะคะระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าอยากจะเทียบเคียงกันให้ไปดูธุรกิจ
อืม
Virgin Galactic นะคะซึ่งเป็นบริษัทการบินอวกาศเชิงพาณิชย์มหาชนแห่งแรกและแห่งเดียวของโลกดีกว่า
ค่ะ
ซึ่งราคาหุ้นทั้งสองตัวนี้ขยับเพิ่มขึ้นในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะค่ะ
อืม ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวช่วงต่อไปมาดูตลาดหุ้นไทยกันต่อนะคะ ว่าเอ๊ะจะไปต่อกันได้หรือเปล่าช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ถ้าอยากสะสมคะแนนแลกตั๋วบินฟรี ก็ต้องใช้จ่ายผ่านบัตร อ่ะ ใช้ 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 ใช้อีก ใช้ เร็วอีก ใช้ต่อ เร็วอีกเร็วเร็วเร็วอีก คะแนนไม่ถึงก็แลกตั๋วไม่ได้ ลองบัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพแค่ใช้จ่ายประจำวันก็รับ Big Point รัวๆ มีเท่าไหร่ก็ใช้แทนเงินจ่ายค่าตั๋วได้ ยิ่งใช้บัตรที่แอร์เอเชียรับ Big Point สูงสุด สิบ เท่า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพบัตรสำหรับคนชอบบิน
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
ต้องบอกว่าหุ้นไทยวันนี้ปิดบวกขึ้นมาได้ประมาณ เก้า จุดนะคะตลาดจะไปต่อได้หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ต่างประเทศดูเหมือนว่าจะมีผลกระทบต่อด้านการลงทุนนะคะค่ำคืนนี้ค่ะพูดคุยกันกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์จำกัดค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนี่บวกไป สิบเก้า จุด แต่ว่าวกกลับมานะคะ ปิดบวกแค่
อืม
เก้า จุดค่ะ มองตลาดต่อไปเนี่ยยังคงไปได้หรือเปล่าคะ ปัจจัยลบเริ่มลายล้อมแล้วนะคะ
อ่าผมพยายาม ดูข่าวในสหรัฐอเมริกานะฮะ
ค่ะ
ก็ยังหาไม่เจอแต่เห็นบรรยากาศอันหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคือตัวดาวโจนส์ ในช่วงผมเข้าใจว่าในช่วงบ่ายสองโมงสามโมงเนี่ยดาวโจนส์บวก พอปิดตลาดดาวโจนส์ทองของเราเนี่ยดาวโจนส์ติดลบและขณะนี้ที่กำลัง กำลังออกอากาศเนี่ยดาวโจนส์บวก ในขณะเดียวกันเนี่ยทางสายยุโรปทั้งหมดเนี่ยทางฝรั่งเศสทางลอนดอนเนี่ยบวกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาเนี่ยอยู่ประมาณแค่ ห้าสิบหกสิบ จุดนะในขณะที่อิตาลีบวก สองร้อยสามสิบ ดาวโจนส์ขณะนี้ที่กำลังดูอยู่เนี่ยบวกมาเพียงแค่ ห้าจุดหก จุด สิบ จุดเล่นกันอยู่ตรงเนี้ย ในขณะที่ตัว ทอง ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักทองบวกเพียงแค่ขณะที่กำลังออกอากาศ real time ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามสี่ บวกประมาณ ห้า เหรียญ ราคาน้ำมันที่เบนซ์เองและ ดับเบิลยู ที ไอ เอง ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า เหรียญและเบนซ์เนี่ยทะลุขึ้นมาเป็น สามสิบสี่ เอ่อ สามสิบแปด เหรียญ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ กับเบนซ์เนี่ยปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเพราะนั้นภาพโดยรวมทั้งหมดเนี่ย ปัจจัยต่างประเทศทั้งหมดยังไม่ยังไม่ถึงกับ แย่มากนักแต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่ขึ้นไปเล่นที่ระดับ หนึ่งสามห้าห้า หนึ่งสามหกสอง
ค่ะ
เนี่ย พรุ่งนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกันครับผม
อืมถ้าถ้า
ฮะโดยภาพโดยภาพใหญ่ๆเนี่ยมันยังแกว่งอยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้มีทิศทางที่ที่บอกว่าจะลงเลยหรือขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตลาดในหุ้นไทยเนี่ยผมดูเมื่อกี้ทำการบ้านดูหุ้นประมาณสามสิบตัวเนี่ยมันอยู่
ค่ะ
new new high กันได้ส่วนใหญ่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยตลาดถ้าจะทดสอบและจะทะลุผ่านหนึ่งสามหกศูนย์ขึ้นไปเล่นที่หนึ่งสามหกห้าได้เนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่าตรงนั้นอาจจะมีแรงขายครับผมครับ
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้แนะนำนักลงทุนยังไงดีล่ะคะคุณสุเชษฐ์ขา
ต้องกลุ่มที่มาในวันนี้เป็นกลุ่มแบงก์ซึ่งยังไม่ได้มาเลยนะครับ พี อี drop ตัวจากระดับสิบกว่าเท่าเนี่ยลงมาถึงตัวห้าเท่าหกเท่าเจ็ดเท่าตรงนี้ในแบงก์วันนี้แบงก์ขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นแบงก์ผมคิดว่าแบงก์คงช่วย lead ต่อแล้วก็กลุ่มน้ำมันวันนี้ยังโอเคกลุ่มที่น่าน่าต้องติดตามแล้วต้องไปถอยรับเนี่ยเป็นกลุ่มของ leasing ไม่ว่าจะเป็นตัวแบมตัว เอ็ม ที ซี ตัว เค ที ที ตัวสวัสด์นะครับกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นลักษณะ อ่อนไหวมาประมาณสัก สองสาม วันที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วต่อเนื่องมาถึงสัปดาห์นี้นะครับ แต่อย่าลืมว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันพุธเข้าใจว่าตลาดเราจะปิดนะฮะ หลังจากพรุ่งนี้เทรดเรียบร้อยแล้วเนี่ยวันพุธปิดเนี่ยตลาดจะมีแรงเหวี่ยงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เพิ่มความระมัดระวังหน่อยครับผม
อืม
ค่ะดังนั้นช่วงนี้พี่สุเชษฐ์ไม่มีหุ้นแนะนำเหรอคะ
ครับ
หรือว่ายังพอมีตัว
<laughs>
ถ้า
ที่เล่นได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัวแนะนำแต่ขึ้นมาแพงแล้วน่ากลัวนะน่ากลัวมาก
ค่ะ
อยาก ผมผมอยากให้เพื่อนนักลงทุนที่ดูรายการอยู่เนี่ยแบ่งตังขอซื้อ ศรีตรังสักหมื่นหุ้น
ค่ะ
อืม
แต่ซื้อซื้อถือไปจนถึงเดือนกันยาตุลานะฮะให้ลูกหุ้นก็เข้าให้ให้บริษัทในเครือเข้านะครับอันนั้นเป็นเรื่องของถุงมือยางที่โควิดมานะครับส่วนหุ้นที่มีลักษณะ ปรับในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่ากลุ่มของแบงค์นะครับถ้าแบงค์ lead เนี่ยผมดูทิสโก้ที่ระดับราคาสักประมาณใกล้ๆเจ็ดสิบแปดบาทใกล้ๆเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยทาง เอ ดับเบิลยู เอส เราแนะนำอยู่ครับผม
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนั้นเป็น ซี พี เอ็น ซี พี เอ็น ดูวันนี้เนี่ยดู lead ค่อนข้างเด่นนะครับเพราะนั้นตัว ซี พี เอ็น ที่ระดับราคาประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า บาทน่าสนใจครับในตัว ซี พี เอ็น ครับสองตัวนี้เด่นมากครับผมครับ
ค่ะ อย่างกลุ่มแบงค์ที่ lead มาตัวใหญ่ๆไม่น่าสนใจหรอคะ
ครับ
อย่างวันนี้ K-Bank ก็ติดอันดับหนึ่งในห้าอันดับซื้อขายหลักทรัพย์สูงสุดนะคะ
เปล่าครับ ครับจริงๆแล้วจริงๆแล้วแบงค์เนี่ย lead สวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
K-Bank แบงก์กรุงเทพไทยพาณิชย์
อืม
ทิสโก้นะครับแต่ผมติดเรื่องผลการดำเนินงานหน่อยแค่นั้นเอง
อืมค่ะ
คือคุณ lead ขึ้นมาได้แต่คุณจะดึงขึ้นอย่าง K-Bank เนี่ย K-Bank กับแบงก์กรุงเทพเนี่ยผมดูกราฟแล้วเนี่ยในตัวแบงก์กรุงเทพเนี่ย lead ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทใกล้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยจะมีแรงขายไม่น่าจะผ่านตรงนั้น
ค่ะ
ในกสิกรไทยเนี่ยประมาณใกล้ๆร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าบาทนะฮะแต่แต่ถ้าพูดถึงพอซื้อแล้วแล้วอยากให้สบายใจเนี่ย โดย fundamental มันรองรับด้วยเนี่ยแล้วก็ไปพร้อมกลุ่มด้วยเนี่ยผมว่าทิสโก้ก็คือกสิกรไปแบงก์เทพไปแต่ผมซื้อทิสโก้ที่ระดับราคาแปดสิบบาทแปดสิบห้าบาทผมผมยังได้ gap มากกว่าความสบายใจใน fundamental ก็ก็มีความรู้สึกเออดีเอ่อมีความชื่นใจหน่อยฮะนะผมเอา fundamental มาเป็นตัวรองรับด้วยฮะ
ค่ะ
อืม
อย่างที่กลับเรียนเมื่อกี้นี้หุ้นแต่ละตัวเนี่ยพูดถึงเนี่ยเราพูดถึงในแง่ของผลการดำเนินงานด้วยนะครับคุณฝังมันแฝงในแฝงผลการงานที่ออกมาครั้งนี้ด้วยว่าไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ซี พี เอ็น เองเนี่ยผลการงานก็ออกมาใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมผม lead ด้วยผลการงานแล้วก็ lead ด้วยเทคนิคเป็นตัวจุดรับจุดต้านเอาครับผมครับ
ค่ะ ไปดูกลุ่มพลังงานบ้างค่ะพี่สุเชษฐ์คะวันนี้ก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ
ครับ ค่ะค่ะ
เพราะว่าเขาขึ้นมาแล้วเขาก็มีการย่อตัว
ครับ
การย่อตัวแล้วก็เริ่มขึ้นต่อ อันนี้จะถือว่าไปต่อได้หรือเปล่าคะ
เอ่อขณะนี้เนี่ยในกลุ่มพลังงานมีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งตั้งแต่วันนี้ทั้งวันเนี่ยตัว
ค่ะ ค่ะ
crude oil กับเบนซ์เองเนี่ยอยู่ที่ระดับสามสิบสี่กับสามสิบเจ็ดโดยตลอดแต่ขณะที่เรากำลังออกอากาศเนี่ย น้ำมันเนี่ยปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นผมคิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยคงจะเล่นในทิศทางขาขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มน้ำมันทั้งหมดแล้วกลุ่มน้ำมันเนี่ย ยอมรับว่าตัว พี ที จี เนี่ยเด่นมากกว่าตัวไม่เด่นเด่นมากๆตัวนี้เป็นลักษณะของหุ้นที่ ที่ขึ้นเร็วขึ้นแรงกว่ากลุ่มของปตท ปตทเนี่ยขึ้นไปที่ระดับสามสิบหกบาท สามสิบหก ห้าสิบ สามสิบเจ็ดบาทมีแรงขายละ แต่ตัวสผเนี่ยขึ้นระดับเข้าไปใกล้ๆบริเวณเก้าสิบมีแรงขายแล้วแต่ตัว พี ที จี เนี่ยโอ้โห ไม่รู้พลังมาจากไหนแต่เนื่องจากราคาหุ้นถูกนะฮะมันถึงขึ้นได้แรงแต่เป็นอย่างนี้ทุกรอบนะในขณะที่ตัวไทยออยล์เนี่ยก็ขยับในทางที่เพิ่มขึ้นแต่ไทยออยล์ก็เป็นโรงกลั่นก็จะสวิงสวายไปตามข่าวของตัวราคาน้ำมันทั้งหมดเพราะนั้น ถามว่าราคาน้ำมันโอเคไหมโอเคแต่ถ้าผมจะเลือกเล่น
ค่ะ
ผมก็รู้ว่าเนี่ยปตทไม่เกินสามสิบเจ็ดบาทขึ้นไปอีกสองบาทบาทหนึ่งเหมือนงั้นผมเล่น พี ที จี ไหนๆผมจะเล่นน้ำมันแล้วผมเลือกตัว พี ที จี ซึ่ง fundamental มันใช้ได้ ราคามีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็มี volume ค่อนข้างที่จะ support ในระดับหนึ่งนะครับเพราะนั้นผมมาเล่นหุ้นตัวกลางที่ระดับหกสิบ สิบกว่าบาทเนี่ยผมยังโอเคมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ผมเคยเคยดูไม่ค่อยได้ดูหุ้นตัวนี้แต่เพิ่งอ่านบทความอันหนึ่งขึ้นมาซุปเปอร์เนี่ยเจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอเขาบาทหนึ่งแล้วจะหนาว
ค่ะ
ตัวซุปเปอร์เนี่ย ราคาหุ้นที่ขึ้นมาสิบเอ็ดบาทขึ้นมาเก้าสิบสตางค์วันนี้เนี่ยถามว่าได้จากอะไรได้จากพลังงานที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อซุปเปอร์เนี่ยก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งฮะในกลุ่มพลังงานไฟฟ้าเก็งกำไรได้แต่อย่าอย่าชนิดเข้าไปโถมเยอะๆนะน่ากลัวเพราะว่า volume เยอะฮะ volume มาแต่ไม่รู้ว่า volume มาจากไหนแต่เป็นหุ้น fundamental ตัวหนึ่งต้องยอมรับว่าเป็น
อืมค่ะ
fundamental เพราะนั้นตอบข้อคำถามว่ากลุ่มน้ำมันดีไหมดีนะกลุ่มน้ำมันกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยใช้ได้แต่หุ้นใหญ่อย่างไฟฟ้าแบบกราฟกับ จี พี เอส ซี เนี่ยผมคิดว่ากราฟไม่น่าจะผ่านสี่สิบบาทจะเหนื่อย
อืม
นะฮะลำบากนะครับเพราะสี่สิบบาทก็เท่ากับสองร้อยในอดีตละ พี ที จี ซี ก็เล่นระหว่างเนี่ยฮะขึ้นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดบาทแปดสิบบาทน่าจะได้เห็นแปดสิบ แปดสิบถึงแปดสิบสามบาทน่าจะได้เห็นใน จี พี เอส ซี ได้ผมว่า จี พี เอส ซี ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งครับที่ถอยลงมาแล้วน่าสนใจครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเรื่องหุ้นตอนนี้ดูราคาต้องไม่แพงเกินไปดูผลประกอบการด้วยนะคะเพราะว่าราคาแพงเกินไปเนี่ยเมื่อกี้พี่สุเชษฐ์บอกว่าน่ากลัวมากเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เมื่อกี้แนะนำกันมาด้วยค่ะสีตางทิสโก้แล้วก็ ซี พี เอ็น ค่ะ
ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารต่างประเทศที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ถ้าป่วยหนักต้องอยู่นาน ต่อให้มีประกันเบี้ยประกันก็ต้องจ่ายอะ
หยุด หยุดจ่ายเบี้ยเลยครับ ถ้าเคลมใหญ่ แต่ยังคุ้มครอง จนครบสัญญานะ
เคลมคุ้มกลุ่มโรคร้าย ประกันคิดเผื่อเพื่อคนคิดเยอะ ติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท money and banking ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียว
เวลาป่วยแล้วสวัสดิการสุขภาพที่มีนั้นไม่พอ ก็ต้อง Top Up ด้วย Extra Care Plus คุ้มครองคุณแบบ Top Up จากสวัสดิการสุขภาพที่คุณมี แล้วยังคุ้มครองโควิด สิบเก้า ด้วย เมืองไทยประกันชีวิต
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
เมื่อสักครู่นี้คุยกับนักวิเคราะห์กันไปแล้วนะคะว่าในการเลือกหุ้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาทบทวนกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยปิดกันไปที่เท่าไหร่นะคะวันนี้หุ้นไทยปิดบวกขึ้นมาได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เก้าจุดห้าสอง จุดค่ะก็ตามทิศทางของตลาดต่างประเทศโดยวันนี้ปิดกันไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองจุดสามเจ็ด จุดมูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหกหก ล้านบาททีนี้มาฟังคำวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้ากันบ้างนะคะซึ่งทางด้านของหยวนต้าก็มองค่ะว่าแนวโน้มการลงทุนในวันพรุ่งนี้ตลาดมีโอกาสพักตัวให้แนวรับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุด ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุด วันนี้สถาบันบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็ต่างประเทศซื้อเข้ามานะคะ มีรายย่อยเนี่ยขายออกไป สามพันสองร้อยแปดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท ส่วนตอนนี้หุ้นไทยเขามองว่าฟื้นตัวขึ้นมาจากจุดต่ำสุดแล้ว ประเด็นต่างประเทศก็ต้องติดตาม ส่วนประเด็นการเมืองในประเทศก็ยังคงต้องติดตามเช่นเดียวกันค่ะ
มีความคืบหน้านะคะในกรณีของการบินไทยด้วยนะคะวันนี้ทางด้านของการบินไทยเองก็มีการประกาศนะคะความคืบหน้าที่ระบุถึงการหยุดพักชำระหนี้หุ้นกู้ทั้งหมดมูลค่า เจ็ดจุดหนึ่งหก หมื่นล้านบาทนะคะหลังจากที่ศาลนั้นรับคำร้องฟื้นฟูกิจการค่ะไปดูกันต่อนะคะที่ทิศทางของตลาดหุ้นในโซนเอเชียกันบ้างนะคะบรรยากาศการซื้อขายเรียกว่าสดใสมากๆเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยจีนมีการเปิดเผยตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะคะภาคการผลิตออกมาเรียกว่าสดใสนะคะเหนือความคาดหมายแล้วก็ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบ นะคะจากเดิมที่เดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ระดับ สี่สิบเก้า กว่าๆนะคะดังนั้นภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็หนุนนำทำให้บรรยากาศการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในโซนเอเชียคึกคักค่ะไม่เพียงเท่านี้ เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นนะคะนิเคอินั้นยืนเหนือระดับ สองหมื่นสองพัน จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบ ห้า เดือน หรือแม้กระทั่งนะคะความคาดหวังเกี่ยวกับการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ากระตุ้นเศรษฐกิจของเกาหลีใต้บรรยากาศต่างๆท่ามกลางความคลายกังวลเกี่ยวกับกรณีความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะทำให้วันนี้บรรยากาศการลงทุนค่อนข้างคึกคักส่วนทางด้านของทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนค่ะวันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาระบุนะบอกว่าพบการเคลื่อนไหวด้านธุรกรรมการซื้อขายทองคำของนักลงทุนในประเทศที่มันอาจจะสอดคล้องทำให้ค่าเงินบาทนั้นแข็งค่าอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาพักเงินในบ้านเรานะคะส่งผลทำให้ทิศทางค่าเงินบาทนั้นขยับแข็งค่าขึ้นดังนั้นเตรียมออกมาตรการเท่าที่จำเป็นมาดูแลเพิ่มเติมนะคะวันนี้เงินบาท ปิดตลาดที่ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า สตางค์ค่ะ พรุ่งนี้คาดการณ์ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบถึงแปดสิบ สตางค์ค่ะ
สหรัฐก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามนะคะกรณีการประท้วงต่างๆแล้วก็หลายเมืองเนี่ยเขามีการประกาศเคอร์ฟิวกันด้วยก็สร้างความระส่ำระสายในด้านของการลงทุนกันด้วยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยยังมีตัวเลขที่เกิดขึ้นกันด้วยนะคะในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐการใช้จ่ายส่วนบุคคลของผู้บริโภคสหรัฐปรับตัวลง สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนซึ่งถือว่าเป็นการทรุดตัวลงมากที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ยังคงย่ำแย่กว่าสถิติเดิมด้วยนะคะที่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้ในช่วงเดือนมีนาคมค่ะหลายต่างประเด็นต่างๆเหล่านี้นะคะกดดันทำให้ภาคการลงทุนนั้นอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ค่ะส่วนในเรื่องของเหตุการณ์จลาจลนะคะทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศของบ้านเราก็มีการออกมาบอกด้วยนะคะว่าคนไทยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยควรหลีกเลี่ยงการชุมนุมแล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันด้วยค่ะ
ส่วนบรรยากาศการซื้อขายในฝ้ากฝั่งของตลาดหุ้นในโซนยุโรปนะคะก็คละเคล้านะคะทั้งบวกและก็ลบนะคะหลังจากที่นักลงทุนนั้นรอติดตามความคืบหน้าเดียวการจัดการกับผู้ชุมนุมในสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้ที่สหราชอาณาจักรหรือว่ากรุงลอนดอนเองเนี่ยนะคะก็เริ่มมีการชุมนุมประท้วงในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาถึงประเด็นดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันละค่ะส่วนบรรยากาศการลงทุนนะคะในโซนอื่นๆก็ติดตามการฟื้นตัวนะคะแล้วก็การ reopen ในโซนต่างๆของแต่ละประเทศค่ะ
ติดตามข่าวกันต่อเลยนะคะที่เป็นข่าวเกี่ยวกับบ้านเรากันบ้างกระทรวงการคลังค่ะวันนี้ออกมาบอกนะคะว่าจะตั้งกองทุนเพิ่มเติมในการดูแลช่วยเหลือทางด้านของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอุตตมะสาวนายนก็ออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้กระทรวงการคลังเขาเตรียมที่จะตั้งกองทุนกันแล้วแหละที่จะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี วงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะเพื่อให้ เอส เอ็ม อี นั้นสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นหลังจากที่ผ่านมามีการออกซอฟท์โลนดอกเบี้ยต่ำวงเงิน ห้าแสนล้านบาทจากธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ออกมาเพื่อต้องการช่วยเหลือให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบได้รับการช่วยเหลือนะคะแต่ยังมีผู้ประกอบการรายย่อยบางส่วนยังไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ค่ะดังนั้นนะในสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบในหลักการมาตรการเสริมเพื่อช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงวงเงินสินเชื่อนะคะก็คาดการจะใช้วงเงินนี้ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทแล้วก็เตรียมที่จะเข้าเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณากันอีกรอบหนึ่งอย่างเร็วที่สุดค่ะ
ค่ำคืนวันนี้นะคะรอติดตามราคาหุ้นนะคะของทั้ง Target Apple แล้วก็ Amazon ด้วยนะคะหลังจากที่เขาต้องมีการปิดสาขาหลายๆสาขาจากการประท้วงที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ส่งผลทำให้ทิศทางราคาหุ้นของเขาในค่ำคืนวันนี้ปรับตัวลดลงค่ะ
อืม ค่ะ ค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอกสิทธิ์เฉพาะสมาชิก True Black ขยายสิทธิ์ให้สมาชิกในครอบครัว เป็นสมาชิก True Black